ไปค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็จะพา ทุกคนขับรถไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ที่ อำเภอตะพานหินนะคะ ลูกค้าเคสนี้นะคะ ติดตามจอห์นเดียร์มานานมากๆเลยนะคะ ใช้มาทุกยี่ห้อละ แต่ว่าคราวนี้ตัดสินใจว่าอยากจะลองใช้จอห์นเดียร์ว่าสมรรถนะของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปสอบถามกันหน่อยค่ะ เพราะว่านัดกับลูกค้าไว้ว่าโอเค ถ้าเกิดว่าลูกค้าลงนาครั้งแรกแล้วเนี่ย เดี๋ยวก้อยจะมาหาถึงที่นะคะ แล้วก็มาสอบถามการใช้งานเลยนะคะ แล้วก็วันนี้มีของพรีเมียมนะคะ จากทางจอห์นเดียร์มามอบให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ
ฉันขับจอห์นเดียร์รับงานทุกหน้า งานไรก็มางานนาก็โด
ตอนนี้นะคะเรากำลังเข้ามาที่บ้านลูกค้านะคะ มารอดูมารอติดตามกันว่าเราจะเจอลูกค้าหรือไม่เจอนะคะ เพราะว่า
มาไม่ได้นัดกันเลย
มาไม่ได้นัดมาแบบจริงๆเลยจำได้ว่าลูกค้าบอกว่าจะลงนาวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ที่ก็อยู่ตอนนี้ก็จะเป็น หมู่บ้านวังสำโรงนะคะรถจอดอยู่แต่ว่ารถไถไม่อยู่นะคะ
น่าจะลงแปลงแล้วแหละ
ก้อยว่าน่าจะ
เดี๋ยวเราไปถามดีกว่า
เดี๋ยวไปถามลูกค้ากันและนี่นะคะก็อยู่ที่บ้านลูกค้าแล้วนะคะตอนนี้มาแบบพี่เขากำลังจะไปไถนา เดี๋ยวเราจะไปดูการไถนาถึงที่เลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้ คุณแม่เขากำลังโทรติดต่อพี่ผู้ชายลูกชายแกอยู่เดี๋ยวไปกันเลยค่ะทุกคน คุณแม่สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นคุณแม่อังคณานะคะ ที่ซื้อรถไถจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี กับเราไป วันนี้ก็มาสัมภาษณ์แล้วก็มาสอบถามลูกชายที่ใช้รถอยู่ว่าเป็นยังไงตอบโจทย์ไหม จากที่แม่แบบว่าเพิ่งลองใช้ลงใช้เนี่ยแม่การใช้งานแม่คิดว่าเป็นยังไงจากแบบดูตอนแรกอะ
ยูทูบ
YouTube เลยใช่ไหมแม่
ก็พอดีถามหลานชายนี่เขาเชี่ยวชาญเรื่องรถ
อืมอืมอืม
เขาก็บอกว่าจอห์นเดียดี
อืม
เรื่องไถ
แล้วคือแม่ทำนาเยอะด้วยเนาะมันถึงเวลาที่เราจะต้องแบบว่ามีรถตัวที่ใหญ่ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เมื่อเช้าพี่ชายลุงของ ลูกชายเขาก็บอกว่าดี
อืมอืม
รับรองหลายคนเลย
รับรองนะคือแต่ก่อนเนาะลูกค้าบางท่านนะคะเขาจะแบบว่ากลัวในเรื่องของอะไหล่นะแม่เนาะ
ใช่ใช่เขาบอกว่าอะไรนะคะ
แต่ว่า อืม
ขาย
ขายเมียซื้อน็อต หนูดูในคลิปขายเมียซื้อน็อตแต่คราวนี้คือเหมือนเทคโนโลยีแล้วก็หลายๆอ่ะมันเปลี่ยนไปละคือตอนนี้ของหนูก็แบบซื้อ Lazada Shopee กดสั่งได้เลยแล้วยิ่งแม่อยู่แค่วังสำโรงเนาะแล้วสาขาสำนักงานใหญ่เราอยู่ใกล้ด้วยเออเวิ่งมาแป๊บเดียวแล้วก็ทีมช่างเราก็พร้อมดูแลและช่างของหนูเนี่ยต้องผ่านการอบรมด้วยนะแม่ก่อนที่จะเป็นช่างจอห์นเดียร์เนี่ยต้องมีเลเวลต้องแบบว่าช่างต้องมีมาตรฐานด้วยก็เลยอยากจะให้มั่นใจแล้วก็จะมาเปิดตลาดที่วังสำโรงด้วยโอเคแล้วนี่นะคะก็เป็นคลิปสัมภาษณ์สั้นๆของแม่นะคะมาพูดคุยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป ถ่ายคลิปตอนที่พี่เขาไถจริงลงจริงว่านาแม่เนี่ยจะแข็งแค่ไหนแล้วผานพรวนที่ก้อยแนะนำใช้ของกรีนไปเนี่ยใบมีดของกรีนเนี่ยเหมือนที่คุยไว้ไหมเหมือนที่โฆษณาไว้ไหมว่ามันไถลึกแล้วก็ใบมีดของเขาเนี่ยดันดินได้ดีแล้วก็มีคุณภาพไหมอันไหนที่ไม่ดีจอห์นเดียร์เราก็น้อมรับแล้วก็จะไปปรับปรุงพัฒนาให้ดีๆขึ้นไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะที่เป็นเกียรติให้การสัมภาษณ์ในครั้งนี้ค่ะ
เทเทจริงๆเทจริงๆขับจอห์นเดียร์แล้วเทจริงๆ เทเทจริงๆเทจริงๆขับจอห์นเดียร์แล้วเทจริงๆ ในยามอาทิตย์อุทัยชาวไร่ชาวนาทำมาหากิน วันนี้เรามีเพื่อนแท้แทรกเตอร์จอห์นเดียร์ลุยได้ทั่วถิ่น ทำเทือกในนา
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่อาร์มวันนี้นะคะก้อยนะคะมาดูการใช้งานของลูกค้าจริงๆนะคะที่ออกรถจากมารวยแทรคเตอร์ไปนะคะว่าการไถของเขาเนี่ยยากไหมนะคะสำหรับรถไถจอห์นเดียร์นะคะเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์พี่อาร์มจริงๆนะคะว่าเพราะว่าพี่อาร์มเนี่ยเขาเคยใช้มาหลายยี่ห้อแล้วนะคะพอมาใช้ของจอห์นเดียร์เนี่ยมันตอบโจทย์การใช้งานไหมมันขับยากไหมมีอะไรที่ใช้ไปแล้วเนี่ยอยากจะให้แบบเออจอห์นเดียร์อาจจะมีเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวให้พี่อาร์มลองพูดสักนิดนึงละกันเนาะโอเคค่ะ
ได้ครับ ก็การใช้งานก็ใช้งานได้ดีกว่าที่เคยใช้มานะครับ
ค่ะมันแรงหรือว่ามันอะไรยังไงไหมพี่พูดถึงความแรง
ครับ แล้วก็การไถก็ดีกว่าเข้าลึกกว่าครับ ไถฟางได้
แล้วพี่ได้ใช้ ดาร์ฟ control ยังตัวนี้
ได้ใช้ครับใช้
ใช้แล้วเป็นยังไงพี่ตอนแรกคิดว่ามันยุ่งยากไหม
ก็ดีครับไม่ต้องเลี้ยงหางครับ ไม่ต้องเลี้ยง control ใช่ครับ เพราะเขาเลี้ยงให้เลย โอเคครับ ไม่ไม่ยุ่งยาก
จากจากที่ก้อยดูอะพี่มันมันเหมือนมันไถเข้าลึกมากเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ ผมปรับเข้าลึกมากไถสบายครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย
พี่ทำสิบไร่เนาะพี่เติมไปเท่าไหร่ละคะตอนนี้จ้ะ
เติมมาประมาณหกร้อยครับ
หกร้อยแล้วแล้วตอนนี้ยังเหลืออยู่ไหมพี่
เหลืออยู่ครับยัง
มันมันประหยัดน้ำมันยังไงพี่วัดจากอะไรอะคะที่มองว่าเขาประหยัดน้ำมัน
อืมจากที่เคยใช้มาอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
อืมคือจากปกติอะถ้าเป็นยี่ห้ออื่นอาจจะต้องเติมมากกว่านี้หรืออาจจะต้องเติมสองสามครั้งอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม และนี่นะคะก็เป็นคลิปสั้นๆการใช้งานนะคะแล้วก็พี่อาร์มอยากจะให้มารวยเนี่ยเอ่อดูแลในเรื่องไหนแล้วก็มีอะไรที่แบบต้องปรับปรุงหรือว่าอะไรยังไงไหมคะพี่หนูจะได้เอาไปปรับปรุงแล้วก็ ให้ให้บริการลูกค้าท่านอื่นๆให้ดีดีดียิ่งขึ้นไปอะค่ะพี่อาร์ม
อ๋อตอนนี้เท่าที่ใช้งานมาก็ยังไม่มีอะไรครับ
ยังไม่มีนะคะ
โอเคทุกอย่าง
แต่ถ้าเกิดว่าใช้งานไปแล้วมารวยดูแลไม่ดีอะไรยังไงก็สามารถติงมาที่ก้อยได้เลยนะคะ สามารถโทรหาก้อยได้เลยเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หก สาม หก สี่ นะคะ ไม่ว่าหรือว่าในเรื่องของอะไรช่างก้อยบริการไม่ดีพูดไม่เพราะ service ไม่ไม่ดีอะไรยังไงเนี่ยก้อยดูแลลูกค้าเนี่ยเหมือนเป็นครอบครัวเนาะถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ไม่โอเคเนี่ยโทรหาก้อยได้โดยตรง แล้วก็อะไหล่ของเราเนี่ยสามารถสั่งที่ Lazada Shopee ได้เลย แต่ว่าพี่อาร์มใกล้ๆมาวับมาแป๊บเดียววังสำโรงทับคอ
ได้
เนาะสำหรับวันนี้ก้อยก็มีของเล็กๆน้อยๆนะคะ มาให้พี่อาร์มด้วยนะคะ เป็นของจอห์นเดียร์แท้ทุกอย่างเลยนะคะ พี่ผู้หญิงด้วยกันไหมอันนี้เป็นแฟนของพี่อาร์มสุดสวยนะคะ วันนี้ก็มีร่มนะคะ มีร่มของจอห์นเดียร์นะคะพรีเมียมมากๆเลยนะคะ มีร่มแล้วก็เสื้อลิขสิทธิ์แท้จากจอห์นเดียร์หาซื้อไม่ได้นะคะ อันนี้หาซื้อไม่ได้เนาะแล้วก็จะมีปากกานะคะ มีปากกา มีพวงกุญแจ อันนี้คือเป็นลิขสิทธิ์ทั้งหมดเลยนะคะ พี่ตตามท้องตลาดไม่มี บางท่านน่ะอาจจะแบบว่า เอ้ย มันเล็กๆน้อยๆไหมแต่ว่าจอห์นเดียร์เนี่ยมีของเขาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่แบบมีมูลค่านิดนึงเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ก็จะมีเสื้อมามอบให้ แล้วก็ฝากพี่อาร์มใส่แล้วก็จะได้ภูมิใจนะว่าเราใช้รถไถจอห์นเดียร์รถที่มีคุณภาพจริงๆ เป็นแบรนด์เมกาเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่อาร์มแล้วก็แฟนพี่อาร์มมากๆเลยนะคะ ที่ให้ก้อยมาสัมภาษณ์แล้วก็มาดูการใช้งานที่จริง ๆนะคะ อันนี้นะคะ ให้ทั้งสองถุงเลยนะคะ พี่สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ฉันขับจอห์นเดียร์รับงานทุกหน้า งานไรก็มางานนาก็โดน แข็งแกร่งโดยหลายแรงมาลุยไร่ไถนาจนมีแต่โคลนคิวแน่นจนล้นมีแต่คนเรียกหา ทนสู้ทุกงานมาตรฐานฟ้ารัง จะขับจะนั่งมีหน้ามีตา ต้องคู่ชีวิตของฉันจอห์นเดียร์ฟันแกร่งแข็งแรงหนักหนาสู้ทนฟันฝ่าสร้างฐานะด้วยกัน